ตีคนเดียวด้วยอ่ะโอ้โห
ครับผม
โอเคฮะ คุณเจนบอกว่ารอแป๊บครับ โอเคจ้า ถ้าคุณเจนจะเล่นเข้าดิสมาหา JeTaew ได้เลยนะ เดี๋ยว JeTaew เล่นรอไปเรื่อย
ผมไม่เข้าหรอกครับดิสผมจะเข้าห้อง
ๆอุ๊ย
มิเชล
ไปแล้ว อุ๊ย อุ๊ย ทำไม ทำไมได้ยินเสียงเปิดวิทยุแกเปิดเปล่า หรือผีเปิดอะ
เขาเขาเปิดเขาเปิด
อืม
อ๋อ แกเปิดใช่ไหม
ใช่ใช่
อุ๊ย วันนี้คือจะบอกว่าหลอนมาก เพราะว่าเมื่อกี้เราเข้าห้องน้ำไปอะ แล้วเจอ แล้วเจอบาสแบบว่ามันเด้งเองอะอุ๊ยตายแอบกระตุก
ใช่ใช่ผมผมเห็นแวบๆผมเห็นแวบๆต้องต้องย้อนดูอ่ะเดี๋ยวต้องไป
อุ้ย
ใช่เด้ง
ดูมุมเจ๊แต๋ว
เด้งน่ากลัวมาก
กระดูกกระโอ๊ยอ๋อไม่ใช่กระดูกไอ้เหี้ย
แล้ว เอาจริงๆนะครับ
อ๋อไม่ใช่กระดูกเหรอ?
บาสเด้งแบบนั้นนะครับตั้งแต่เล่นมาผมเพิ่งเคยเจอครั้งแรก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เกว่าละซาย
คือเด้งแบบตอน ตอนแรกถ้าเกิดมีคนอื่นอยู่ในห้องน้ำ เราก็ยังพอเดาได้นะว่าเป็นแบบเพื่อนเราแกล้งหรืออะไร แต่เนี่ยผีดอกบาสอะ
เออ คือ
คือแบบมัน
คือถ้าเป็น
เจอกระดูกแล้วแก
ถ้าเป็นคนเล่นบาสนะครับบาสมันจะไม่อยู่บนปากโถส้วมด้วย
โอเคจ้ะ ไม่ แล้วคือมันเด้งแบบ โอ้โฮ เราอื้อฮือหลอนอะ
อ๋ออุ้ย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 แม่
ใช่
อะไรครับ ว่าไงครับ
เมื่อกี้เดินเข้าไปเจ็ดองศาเลยอ่ะ
จริงเปล่าคะลูก
ตรงไหนครับ
เดี๋ยว
แปดแล้วครับ
เนี่ยห้าองศาแล้วจ้าห้าองศาแล้วจ้า
ลงรถเดี๋ยวผมขอกดรถหน่อย
ออกมาค่ะ โอ้โฮ อี เอ็ม เอฟสี่
โอ้
ไปสิ แห่ด้วย
โอ้โหผมผมไม่โดนแห่นะ
แห่ด้วยว่ะ
ผมไม่โดนแห่
แห่ด้วยว่ะ คิดว่าแห่เป็นคนเดียวเหรอ
อุ้ย
เป็นไง ก็แห่คืนเป็น
นอกจากเราจะนอกจากเราจะแห่ได้เรายังขากถุยได้ด้วยขากถุย
จริง
ฉันขอตัวแล้วกันนะเมื่อกี้เห็น
คืนกู
ใช่ไหมน้องพิ
ไฟดับ
สา
มเห็นเนาะ เปิดมาปุ๊บบาสเด้งปั๊บ
คืนกูสา
ใช่ ๆคือน่ากลัวมาก
มา กูสิไปรับเอาเมียกูคืนบักรวย
อี เอ็ม เอฟสี่ นะจ๊ะ อา คุณอ๊อฟร้องเพลง ตายแล้ว งั้นต้องร้องด้วย
เจอเพลงใหม่ของ
นึกเพลงไม่ออกเลย
เฮียโน้ต
ตอนนี้
แห่ง บี ที เค Boy Band เข้าไปนี่แบบ
เอาเพลงนี้ดีกว่า
โดนครับ
เป็นเพลงน่ารักสมวัย กินจุ๊บจิ๊บ กินจุ๊บจิ๊บ กินจุ๊บกินจิ๊บ กินจุ๊บจิ๊บ ตะดือตะดือตืด
เดี๋ยวผมไปเอาของมาเพิ่มนะครับผม
ไม่ออก ฮะ
โอเค
น้อง น้อง น้องไม่ชอบกินจุ๊บจิ๊บ
มันชื่อมิเชลวิลสันมันจะเป็นผีประเภทไหน
ใช่ไหมคะ <chuckles> น้องพิมบอกโรงรถนี้มีตำนาน ใช่ค่ะ หลายตำนานด้วย
อือหือตำเอาตำนานแบบช็อตเด็ดเขาเลยปะล่ะ
ใช่ เคยมีตำ ที่ผีแห่พี่ พี่บอลกรี๊ด
แล้วก็
แล้วพี่ก็เดินสวนผีอย่างไม่แคร์สื่อ
แล้วแล้วก็ผี spawn ไอผีเกิดในโรงรถแต่ไป spawn ตรงบันได
<chuckles> จริง
อืม
อืม
ใช่ โรงรถในตำนาน <chuckles> อุ้ยอุ้ยอุ้ยแน่จริงก็เข้ามาสิอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอะไรอะไรไหม
แกมันแก๊กประตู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 ฉันได้ยินจริงๆฉัน
อุ้ย
ใช่ครับมีเสียง
ได้ยินจริง
เขาไม่ได้ยิน
เฮ้ย
ๆอุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 เจอประตูอีกแล้วเจอประตูอีกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะปัญหาคือผมไม่ยังไม่ได้ถือไฟฉายเหมือนจะมี freezing แล้วนะครับ
อุ้ย ทำไมถึงดุอ่ะ freezing freezing freezing
ผมไม่มีไฟฉายนะ
ใช่
freezing อีก
ถ้ามัน
ใช่
แล้ว
ล่า
ตำนานแห่เดี๋ยวพี่จะแห่ผีคืน
ถ้ามันล่า ต้องต้องบอก
แห่ <laughs> กลัวจะกลัวกันเองแล้วเดี๋ยวนี้แหวะไอ้ไม่ได้ดิเราเปิดไฟอุ้ย
มีป่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โห โอ้โห
โอ้ยมี fingerprint มี fingerprint
อยู่ตรงไหนครับ
ไหนไหนไหนโอเค
นี่นี่นี่
โอ้ย อย่า
โอ้ยทำไมผีหลังๆดุจังเลยอ่ะ
เล่นรถด้วย
แนะนำนะคะคนที่จะเล่นเกมนี้มากับเพื่อนอย่างอย่างต่ำหนึ่งคนหรือสองคนนะ <laughs> ไม่แนะนำให้เล่นคนเดียว
เนี่ย เนี่ย
โอ้
ถ้าถ้าอยากเล่นคนเดียวต้องไปดูแบบฝรั่งเล่นอ่ะมันมีคนหนึ่งอะเล่นแบบโหด
ใช่ถ้าเล่นคนเดียวแบบจิตต้องแข็งพอสมควรนะไม่ใช่พอสมควรนะจิตแข็งมากด้วย
เล่น เล่นคนเดียวคนละบรรยากาศกันเลยครับ แบบ แบบเสียวเลยครับ
freezing fingerprint หรอ
อุ้ยคือมันดุจนแบบเราเรายังงงคนที่เล่นคนเดียวคือเก่งมากอ่ะ
อี เอ็ม เอฟ โอ้ย
เดี๋ยวนะ
อี เอ็ม เอฟ เป็น C อีกแล้วครับ
เดี๋ยวนะครับตอนนี้เรามีหลักฐานอะไรบ้างแล้วนะครับ
อี เอ็ม เอฟเป็น C
มี fingerprint
Freezing กับ Fingerprint จ้า
freezing
Ghost Orb Ghost Writing แล้วก็อะไรไม่ต้องดูแล้วไปหา
Fingerprint
อี เอ็ม เอฟ กับ
โอเค
งั้นผมเอา อี เอ็ม เอฟไปอีกอันหนึ่งงั้นผม
ไป
เอา
เอา Sound Sensor ไปติดด้วยเพื่อ <laughs> เออ แล้วเราต้องทำ
ได
quest อะไรบ้างอะครับ
้น้องพิวไม่ถามว่า why you hair เนาะโอเคเหลือ crucifix ฮะกับน้ำดำมันทำไม่ได้เลยเนาะ
อ๋อ น้ำดำปล่อย
เหลือนะเอออะไรนะ crucifix เนาะ
เอาท่อดำแทนได้ไหม <laughs> ควันดำท่อด
คนดูช่องเจ๊แต่บอกว่าให้ถาม why you hair ได้เดี๋ยว
โอ้ย
เจ๊
Why you here
มันมันดับไฟเหรอ
ถามให้ แป๊บนึงนะเจ๊ขอโรยเกลือก่อน
ไม่ครับ มันยังไม่ดับครับ
เอาแล้วล่ะมันพร้อมแล้วล่ะ
คัทเอาท์ยังอยู่
why you hair มันไม่ตอบพี่อะน้องพิมพ์
มันต้องอยู่คนเดียวเว้ย
อุ้ยเจอพี่จะโยนกล้องทิ้งเลยใครโยน spirit box ไปไกลมากเลยอะไม่กล้าไม่ค่อยกล้าเดินเข้าไปตรงนั้นเท่าไหร่
ฮัลโหล กูสิไปเอา รถกูคืน โอ้ย
อุ้ยดังแล้วอย่าแบบดังอย่าแบบดังเท่าไหร่เท่าไหร่
สามขีดครับผม
เท่าไหร่อะเท่า
สามขีดครับบักรวย
สามสามโอเค
บักรวย
Do you like กะเพรา
กล้วย
สงสัยวันนี้ไม่ชอบกะเพราแล้วว่ะ
มาสี่แมวมึง
ดูอยู่ในส้มตำ
จริงไหมวะ
น้องพีวันนี้ผีไม่ชอบกะเพราแล้วพี่เปลี่ยนให้กันนะ
อยู่ในส้มตำ
Do you like ผัดผัก
มาสี่แมวมึง มาสี่แมวมึง
Do you like ต้มยำกุ้ง
อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ย
มันชอบต้มยำกุ้งมันชอบไทยตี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 
อุ้ยอุ้ย มันชอบต้มยำกุ้งว่ะรอบเนี้ย
ชอบต้มยำกุ้งมัน
อ่าอี
สี่
ชอบต้มยำกุ้งวันนี้มันชอบต้มยำกุ้ง
เมฟเท่าไหร่
สี่นะครับ ตอนนี้ อี เอ็ม เอฟ level สี่
สี่เหรอ
ครับผม
เป็นโอกาสน่าจะเป็น Banshee สูงอะเพราะว่ามันถึงสี่ละ
หร ตอนนี้อะไรบ้างอะแก
บักเวนบักผีบ้า
มันเหลือแค่จะเป็นบล็อกกับ
บักหากินหัว
อี เอ็ม เอฟ เอง
อี เอ็ม เอฟ เลเวลห้าครับไป
โอเคบัญชี
เชี่ย
โอเคฮะแบนชีชัวร์
อืม
เออผมโดนมันแห
อุ้ย่คุณน้องมันมันสิบ อ๋อมันแห่โอเคมันไม่ได้ฮันเนาะ
โอ้ ขนลุก
<chuckles> ไป มีคนโดนแล้ว
โอ้
โดนแล้วโดนแล้วอีบัวโดนแล้ว
ปิดประตูอัดหน้าด้วย โอ้ย บักผีบ้า บักฮา
คุณน็อตตอบยาก
อี เอ็ม เอฟ เลเวลห้าครับบัญชีเราต้องทำ
เป็นแบนชีนะฮะ
quest อะไรอีกไหมครับเนี่ย
ต้องแล้วครบหมดแล้วครับ
แล้วกลับ
ได้น้ำดำมันทำไม่ได้
เอ่อ มันเป็นผีตัวอะไรนะครับ
บัญชีครับ
ชีฮะแบนชีฮะ
อ๋อ ครับผม
โอเคโอเคยังไม่ได้ตอบเนาะโอเค
อ๋อ ตอบแล้วครับ ตอบแล้ว แต่ผมสงสัยว่ามันรูปทรงเป็นแบบไหน
โอเคจ้า
อย่างรอบก่อนเราเจอผีชื่อ อ๋อ
<chuckles>
โอ้โห ไอ้ผีขี้เปลือยแน่เลย น่ากลัวขี้
นี่สองตายังเหนื่อยขนาดนี้นะฮะ
อืม
เชี่ย
หลังหลังผีดุมากอ่ะงง
ระทึก
หุยแบนชีสองรอบแล้วว่ะ
อืมวันนี้อาจจะเป็นวันของบัญชี
ใช่เพราะว่าอะไรรู้ปะวันนี้แบนชีมันถูกบัฟมา
ใช่
อ๋อให้
คือแบนชีมันใช่มันมันจะฟังแต่เสียงคนที่มันเป็นเป้าหมายฮะแบบถ้าเกิดถาม Spirit Box อย่างเงี้ยก็จะเป็นมันไม่ตอบอยู่แล้วนี่หว่าเนาะแบนชีอ่ะคือหมายถึงว่ามันจะฟังเสียงเฉพาะคนที่เป็นเป้าหมายอ่ะคุณลองจำตอนแรกตอนแรกที่บูมถามได้ไหมว่าแน่จริงก็ออกมาสิอ่ะบูมเป็นเป้าหมายมันอ่ะมันเลยออก
ใช่
อืม
คุณเจนมายังอ่ะ
ใช่ น่าจะยังอ่ะเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดเข้ามาให้เข้ามาใน Discord ได้เลยคุณเจนมี Discord พวกเราอยู่แล้ว
อ๋อ
มาเราเล่นรอไปเรื่อยๆก็ได้แก
โอเค
สามคนก็เสี่ยวได้
อืม
ระทึกมาก
สองคนก็เคยเสี่ยวมาแล้วค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว ลืมกด
บอกเลยว่ายิ่งกว่าเกมแบบ Deceit หรือ Among Us ที่ไว้ใจกันไม่ได้อีกนะฮะคือขนลุกยิ่งกว่านั้นอีก
โอ้ย ตอนแห่นี่คือตกใจครับ ค่อนข้างขนลุกเลย
เออ
เขาแต่เขาชอบผีแบบตีทุกคนอ่ะเขาไม่ค่อยชอบผีตีคนเดียวอ่ะ
มันนานเนาะ
อืมแต่เมื่อกี้ออกไวอยู่นะ
ถ้าตี ถ้าตีคนเดียวต้องไอ้นี่ส่วนใหญ่ต้องเราต้องเล่นแบบว่าอุจา ให้มันแบบ sanity เหลือศูนย์บ่อย
อืม
ตอนมันตีคนเดียวมันเลยเหมือนกับว่าพอตอนอยู่คนเดียวหลักฐานเลยออกง่ายด้วยนะครับ
ๆใช
แต่แต่เสี่ยงมากเลย
่ ถ้าตีคนเดียวเป็นผีตัวอื่นอ่ะเราไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้าตีคนเดียวแล้วเป็นเฉดด้วยอ่ะอันเนี้ยคือแบบโอ้โหรอมัน ลูกบวชไปสามรอบแล้วยังไม่ยังไม่ออกเลยอ่ะ
ออกออกเองง่ายกว่า
<chuckles> ลูกลูกบวชไปเก้าวัดแล้วคือยังไม่ได้เลยอ่ะ
ใช่แบบ จริงล้มหายตายจากเกิดใหม่ประมาณร้อยชาติแล้วผียังไม่ออกเลย อุ้ยคุณวันนี้คุณออฟรวบรวมไกลเนื้อว่า
เฮ้ยแต่เขาว่าอยู่ตีทุกคนว่ะ
ลิซ่าแฮร์ริส กดอีเวนต์
Let's go
อี เอ็ม เอฟ ผีเหยียบเกลือ
โอ้ เจงดุจริง
เราแบบเอาท้าทาย
ดุน้อยกว่านี้หน่อยก็ได้นะจริง
ลิซ่าแฮร์ริส
ได้ไหมเอามา
เอา strong
อืมลิซ่า
เอา strong flashlight ไปเลยเอ้ยเอา flashlight ธรรมดาไปเลย
จริงเหรอแกมันจะเป็นผลร้ายกับเรานะ
ผมไม่เอาไฟฉายไปเลยครับ
เออใช่
มันเกะกะ <laughs> ใช้ black
ไม่
แต่
light ดู
ได้
ฉันกลัวฉันเข้ามาคนเดียวแล้วฉันโดนอ่ะฉันกลัวฉันเข้ามาคนเดียวแล้วฉันโดนอ่ะ
ใครเข้า Discord ใครเข้า Discord มาใครเข้า Discord มาใครเข้า
อื้อหือทำของหล่นตกใจหมดเลย
Discord มา
<chuckles> กลัวมาก
เจนครับ
อ๋อคุณเจสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้อสวัสดีครับผม
รอสักครู่นะคุณเจนั้นเพิ่งเข้าเกมมา
ครับ
เออ เราเดาผีเลย
โอเคฮะไม่เป็นไรฮะอุ๊ยกระดูกแล้ว
เมื่อเช้าไปนี่มา ไปเดินเล่นมา
อ๋อ
อ๋อในเกมนี้ใช่ไหมฮะ
อืมโอ้ยเฮ้ยแก
อะไรอะไรฮะ
<laughs>
เมื่อกี้สิบสององศาหน้าประตูอ่ะ
สิบเอ็ดแล้วนะครับ เจอเจอแล้วครับผม
โอ้ยสิบเอ็ดเอ้ยเอ้ยตรงหลัง
แต่ขอเตือนคุณเจนิดนึงนอนถ้าเล่นกับตี้ JeTaew อาจจะต้องเบาเสียงนิดนึงเพราะว่ากรี๊ดดังมากกลัวจะเป็นอันตรายต่อแก้วหูคุณเจนนะฮะ
ต้องเบา ไม่ไม่ต้องต้องเบาเสียงเขานะเพราะว่าเขาคิด
ใช่
ไม่คุณออฟยังไม่ใช่อ่ะข้างล่างเมื่อกี้เหมือนผีเดินผ่านเฉยๆว่ะ
สิบสิบเอ็ดแถวนี้ครับ แถวสิบสองโอ้ชีพเจอแล้วครับ ผมว่าแถวนี้แหละ
เฮ้ยเราเจอกระดูกแล้วนี่มันเราจะเปิดห้องหาคนอื่น
ห้องนี้เลยครับ
อ๋อผีเก้าอี้โยกเหรอ
ไม่ไม่สิบเอ็ดยังไม่ drop นะแกแค่สิบ
โอเคโอเค
เดี๋ยวโดนแกงอีก
ก็แถวๆนี้แหละเนาะ
เดี๋ยวโดนแกงอีกโอ๊ยตรงนี้สิบองศา
จริง ว้ายอุ๊ยตกใจ
สิบเอ็ด
พูดถึงถ้า
เท่า
สิบ
เล่นด่าน
ไหร่อ่ะ
สอง
เล็กๆชอบเล่นด่านใหญ่ๆมากกว่า
ห้าห้าเอเลเวลห้า
ครับผม
ไม่แต่โอ๊ยแป๊บนึงนะขอตั้งกล้องก่อนจับ
ดูยังไงกะเพรา
แป๊บ
<laughs>
อุ๊ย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 
อุ้ยนั่นไงผีอุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว
ผีผีผี
อู้
เดินไปหาก่อนเดินไปหา
เอ้ย
โอ้โห
ออกโอ๊ยออกเร็วขนาดนี้เดาเลยนะเรวแนน
โอ้ยผีกระดูกแตกอ่ะ
เอาอีกแล้วผีตัวนี้อีกแล้ว
ถ่ายรูปมาถึงก็ผีถ่ายรูปผีติดเลย
เรวแนนเพราะว่าแกเรวแนนมันชอบออกเร็วอ่ะ
หรือเปล่าแก
เมื่อกี้อีเมลห้าใช่ปะ
เกือบหมดแล้วเหลืออะไรเหลือผีอย่างเดียวโอเค
เลือกผี เลือกผีเกอ
เอเวห้าเอเวห้าเดี๋ยวไปไปขอให้ได้อีกสักหลักฐานหนึ่งเราจะเดาง่ายขึ้น
อืม
เดี๋ยวมันนี่ต้องอะไร
โอ้ยโอ้ย
fingerprint กับ ghost writing ป่ะ
จริงจริงก็ ใช่ใช่ใช่แป๊บนึงเดี๋ยวเขาดู ghost orb ก่อน
ผมเอา สมุดมาละ
ก่อน ghost orb ไม่มีเลย
เฮ้ลิซ่าโอ้โหลิซ่าแฮร์ริสฉันมาอย่างสันติ
Hello Come join with me
จอบิดมีทุนรักซ้ายเดี๋ย
ตอน
เฮ้ยอุ้ยมันเปิดไฟเหรอ
กลัวแบบไป ไปพูดคำพูดบางอย่างตรงใจนางแล้วนางเอาอ่ะกลัวอันเนี้ยเฮ้ยแกทำไมประตูมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ไม่เห็น fingerprint เลยนะผม
อุ้ยโคมไฟมันเปิดโคม
อุ้ยมันกระพริบไฟมันกระพริบ
ปิดไฟ
ไฟอ่ะ
โอ้
อืมโอ้ยโอ้ย
อุ้ยมันแก๊กอะไรมันแก๊กอะมันแก๊ก
แกกมันแกกประตูมันแกกประตู
อ๋อผมเป็นคนเปิดประตูเอง
ไม่ใช่ไม่ใช่มันแก๊กจริงๆคุณน้องมันแก๊กมันแก๊ก
อ๋อ
แกกจริง
ไม่ ครับผม มันช่างน่ากลัวเหลือเกิน
ๆหาหน่อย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 
อย่ามีเลยถ้ามีมันจะเป็นเป็นวันแนนง่ายอ่ะ
มีไหม
ยังไม่เจอนะครับผมว่าไม่ใช่
โอ้ หรือเปล่านะ
ไม่เจอ fingerprint เลย
Hello where are you เราควรจะเข้าไปไหม
ไปไหนเนี่ย ปลาเดี๋ยวไปหยิบ spirit box ถามเลย
อุ้ยเสียงอยู่ทางขวาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเออใช่เสียงเดินอยู่ทางขวา
เนี่ยเนี่ยเสียงมันอยู่ทางขวา
อี เอ็ม เอฟ level ห้าไปแล้ว
Where are you
Lisa where are you
ตอบ
ตอบ
Close stop spirit box
Spirit Box ครับ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ Revenant แล้วโอ เคสบายใจ
What do you want What do you want
ผมว่าโอนี่แน่เลย
Hello
เหลือจีนกับโอนิ เหลือจีนกับโอนิ
เราปิดไฟหมด
น่าจะ
Are you friendly
แล้วครับผมไม่กลัวจิน
โอนิอ่ะ
<laughs> ถ้าปิดไฟหมดจินไม่น่ากลัว
ขอไปดู ghost orb ก่อนแล้วกัน
เอ่อ เดี๋ยวนะครับ
กลัวมันจะเป็นโอนิอะดิโอนิคือเขียนเนาะ
มันมี
จีนคือ Ghost Orb โอเค
ตอนนี้มี
คุณเอาภูมิกับบอลออกมาแล้วนะโอเค
ครับผมตอนนี้เรามี อี เอ็ม เอฟ level ห้าใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ quest ผ่านหมดแล้ว
ก็ Spirit Box จินกับโอนิ
ใช่
อืม
ไม่มี Ghost Orb เลยวิ
Ghost ถ้าไม่มี ghost orb ก็
โอนิปะเนี่ย
เออหรือว่าต้องไปตั้งมุมอื่นวะเขาตั้งมุมนี้มันอาจ
อีกสักมุมไหมโอ้โหไปไทยบ้านอีกสักอันแก
เออเออ โอเคไปละ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเปิดกล้องก่อนเดี๋ยวลืมอีก
วันนี้เหมือนใช้พลังงานเยอะมากผีดุเกิน
โอ้
ดุมาก
เอาอะไรมากล่ะตาแรกก็แปดรอบแล้วว่าแม่
จริง ฮันถี่เลยขนาดนั้นเหมือนเก็บกด เหมือนเหมือนโดนทางทีมงานบีบมาว่าถ้าฆ่าไม่ได้จะถอดออกจากเกมอ่ะ
เมื่อ
วางมุมนี้อยู่หนึ่งมุม
ครูเราไม่
เมื่อเช้า
เขียน
ชอบ
คือเข้าห้องไอ้นี่ไม่ได้เลยอะ
ไหมอ่ะ
ห้องที่อยู่ไม่ได้เลยอะ เดิน จะเดินถึงแล้ว Hunt จะเดินถึงแล้ว Hunt จะเดินถึงแล้ว Hunt
ใช่ใช่
<coughs> ผม
อย่างเมื่อกี้เป็นต้นนะเมื่อกี้บูมก็เดินกันไม่ถึง
Show yourself
เอาว่า
ไม่เขียน
อ่า Lisa
Are you feeling?
เลย
where are you Lisa where are you
What do you want?
Kill
Kill Kill this love
Let's kill this love ตึ๊ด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 
Right แอดแอดแอด
เปิดไฟได้ไง
รอปภ รอปภอุ้ยมันแก๊กประตูมันแก๊กประตูแกมันแก๊กประตู
Please show yourself Lisa
ฮัลโหลกินอะไรซอย
Hello Lisa give us a sign
เช
อุ้ยมันี่
ย
ชิบหายแล้ว
อุ้ยมันจะตกยังไงจะตกยังไงบอลมันคุณน้องคุณน้องมันจะตามคุณน้องมันตามแกไปมันตามแกไป
อุ้ยเดินไวมาก ไม่ เดี๋ยวผมเป็นเหยื่อให้
มันตามบอลนะมันตามบอล
ที่ด้านซ้ายเฮ้ยมองมาตรงนี้ระวังครับมันตามคุณบอลไปติดๆเลย
ตาย ตายแน่ตายแน่ตายแน่
มันเดินไวอยู่ครับเชี่ยเป็นผมเป็นผม
ตาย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 โอ้ยรอดแล้วรอดแล้ว
เป็นผมเป็นผมเป็นผมผมล่อให้ผมล่อให้
โอ้ย
เวรแล้วประตูมันปิดอยู่ เอื้
อุ้ย
อุ้ยคุณ
อะไรอ่ะ
อ
ออฟ ไม่นะ คุณออฟตายข้างห้องเขาเลยอ่ะ
คุณน้อง โอ้ยคุณน้องหู หูมันบีบคอโอ้โห คุณน้อง
เอื้อ ผม
คุณคุณออฟตายห้องไหนอ่ะ
ผมแบบไปลากมันออกมาให้
เสถียรมากถ่าย
โอ้ย โอ้ย
จินครับเดินไวชิบเป๋ง
มุมดีมากเลยอะคุณน้องอะ
จินครับ จิน
โอ้ย
จีนใช่ไหมฮะ
ผมไปทะโหลเปิดไฟ บักฮา มาสิแมวมึง
โอ้ยแก ใจเต้นตุบตุบตุบเลยอ่ะ
จริงนะเว้ยมันเดินมันเดินขึ้นบันไดตามแกไปเลย
เขาหันไปดูอยู่แบบโอ้ my god
โอ้ไม่ติด dead body เลยอะตกลงคุณอ๊อฟตายปลอมปะเนี่ย
เออ เดี๋ยวผมก็รวม รวมไกลเนื้อได้ครับ ผมแค่หลับ
ได้ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหลายๆมุมก็ได้เผื่อเรามี ghost orb อ่ะ ถ้าคุณอ๊อฟบอกว่ามันเป็นจินอ่ะ
ไม่แน่ใจ แต่ว่ามัน
นี่ไง ghost orb มี ghost orb มี ghost orb ไม่ใช่ เป็นจีนเป็นจีนเป็นจีนมี ghost orb มี
โอเค
ghost orb
เออ ผมเอาใหม่ ผมแน่ใจมากว่ามันเป็นจิน เพราะมันเดินไว
ghost orb นี่นี่อยู่ทางขวาอยู่ทางขวาขวาอยู่ทางขวาขวาเห็นป่ะเห็นป่ะตรงเก้าอี้อะตรงเก้าอี้อะลอยลอยช้า
อ๋อ นั่น นั่นดวงไฟผมเอง
อ๋อเห็นแล้ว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 
ๆโอเค
ดวง ดวงจิตผมเอง
โอ้ย
ตอบจีนนะฮะ
แกเหมือนแบบช็อตฆาตกรอ่ะในหนังอ่ะ
<chuckles> คือมันมีเสียงไล่หลังมาด้วยเนาะแบบอ่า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 
เออ ตอนมันหันอ่ะตอนแรกเขาก็เขาหยุดรอดูว่าผีมันอยู่ตรงไหนอือหือแม่งเดินตามกูอะแล้วข้างบนแบบ
<chuckles>
มีสองชั้นน่ะ
จีนจริงๆด้วย
ใจเต้นแบบตุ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 บเลยไอ้สัสเอ้ย
ผมไปกระพริบไฟเล่นใช่ไหมครับเสร็จแล้วพอนั่นมัน
โอเคฮะคุณเจน
พอไฟเปิดเท่านั้นแหละ โอ้โห มัน มันแทบจะวิ่งเลย เมื่อกี้ถ้าเราไม่เปิด ไม่ดิ ต้องบอกว่าถ้าผมไม่เปิดไฟอ่ะ มัน มันจะตามเราไม่ทัน
อ๋อ โอเค
โอ้ย
เดี๋ยวเราพูดนะฮะคุณเจนขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
ไอ้ผี
เมื่อกี้แบบ
ร้าย
โอ้โหถ้ามันทะลุเข้ามาในห้องอ่ะเขาไม่รอดแน่เลยอ่ะ
เปลี่ยนตัวดีกว่า
แต่เมื่อกี้บูมเห็นว่ามันช้าๆเพราะว่ามันปิดไฟเนาะแล้วมันก็เลยเดินตามบอลแบบไม่ทันแต่พอคุณเอาไปเปิดมันเร็วๆใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วตอนผีล่ามัน มันปิดไม่ได้ ผมเอา มาแบบ
ใช่ใช่มันปิดไม่ได้
พลังไมโลคิง
ใช่ จินมีความเร็วเท่า Revenant นะคะทุกคน ถ้าเกิดถ้าเกิดอยู่ในแสงไฟนะมีความเร็วเท่า Revenant แต่ถ้าปิดไฟมันจะมีความเร็วเท่าผีตัวอื่นปกติ
อีกนิดนึงคือมือแตะไหล่กูแล้วอ่ะ
<chuckles>